วันนี้เราจะมาหาลิมิตของลำดับเมื่อลำดับ an ของเราคือ 3n กำลัง 3 ลบด้วย n ทั้งหมดส่วนด้วย 5n กำลัง 3 บวกด้วย 17 นะคะ สังเกตนะคะข้อนี้เราจะจัดรูปใหม่นะคะ เราจะยังไม่ใช้ทฤษฎีบท 3 ข้อ 6 ที่ take ลิมิตเข้าบนและล่างนะคะ เราจะยังไม่ใช้เพราะถ้าเกิดเราเอาลิมิตเข้าตรงนี้ เราจะเห็นได้ว่าเราจะหาค่าของลิมิตไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าอยู่ในรูปนี้เราจะหาค่าของลิมิตไม่ได้ตามทฤษฎีบท 1 เราจำได้เนาะว่าลิมิตของ n กำลัง r เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีค่านะคะทุกคน ดังนั้นเราก็เลยต้องจัดรูปใหม่นะคะ โดยดูนะคะวิธีทำตรงนี้โจทย์เราก็จัดใหม่เป็นลิมิตของ n กำลัง 3 คูณด้วยนี่ในวงเล็บนะคะ 3 ลบด้วยเศษ 1 ส่วนด้วย n กำลัง 2 แล้วก็ส่วนทั้งหมดด้วยตัวนี้เลย n กำลัง 3 ทั้งหมดคูณด้วย 5 บวกด้วย 17 ส่วนด้วย n กำลัง 3 อย่าลืมทบทวนด้วยนะคะว่าเฮ้ยตรงนี้คูณเสร็จได้ตัวเดิมหรือเปล่าอ้าวตัวเดิม ต่อไป n กำลัง 3 คูณด้วย 1 ส่วนด้วย n กำลัง 2 มีค่าเป็น n อ้าวถูกนะคะทุกคนเราจัดถูกไป n กำลัง 3 คูณด้วย 5 มีค่าเป็น 5n อ้าวถูกนะคะทุกคน n กำลัง 3 คูณ 17 ส่วนด้วย n กำลัง 3 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะทุกคน มีค่าเท่ากับ 17 ซึ่งก็ถูกเช่นเคย ดังนั้นเราก็ยอมรับตัวที่เราจัดรูปใหม่ตัวนี้นะคะว่าถูกแล้ว เราก็เลยจะทำอะไร สังเกตนะคะทุกคน นี่เหมือนกัน ใครเหมือนกันตรงนี้ หารกันเป็น 1 ก็เลยมีแค่ใครตอนนี้ข้างบนและข้างล่างของเรา 3 ลบด้วยเศษ 1 ส่วน n กำลัง 2 ทั้งหมดส่วนด้วย 5 บวกด้วย 17 ส่วนด้วย n กำลัง 3 และเราแอบคิดเรียบร้อยแล้วว่าถ้าเกิดเราใช้ทฤษฎีบท 3 เข้าไปนะคะนี่เอาลิมิตเข้าปึ๊บปึ๊บบนและล่างเราแอบคิดแล้วว่าลิมิตหาค่าได้ เราก็เลยทำไงทันทีใช้ทฤษฎีบท 3 ข้อ 6 นะคะ กลายเป็นนี่ลิมิตของใครนะคะทุกคน 3 ลบด้วย ถ้าเกิดมีคนกำลังสงสัยว่าเอ้ยเป็นไงนี่เราทำอย่างนี้ค่ะทุกคน n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้ก็ n ของเราก็จะมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันนะคะ ตามทฤษฎีบท 3 ข้อ 6 เพราะว่าลิมิตเราหาค่าได้ แล้วก็ลิมิตของตัวส่วนนี่ไม่เป็นศูนย์แน่นอน ทำไม เราแอบคิดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ต่อไปทำไง เราก็ทำไงนะคะทุกคน ตามทฤษฎีบท 3 ข้อ 3 นี่ ลิมิตของเราคือ ครูเขียนใหม่เป็นลิมิตของ 3 เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด ลบลิมิตของลำดับของเราอยู่ในรูปของ 1 ส่วน n กำลัง 2 เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะทุกคน ส่วนข้างล่างก็ลิมิตของ 5 เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด บวกด้วยลิมิตของเศษ 17 ส่วน n กำลัง 3 เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด และเช่นเคยจากทฤษฎีบท 3 นะคะ ข้อ 1 ลิมิตค่าคงตัวมีค่าเป็นค่าคงตัวนะคะทุกคนบนและล่างของเราตอนนี้เป็นค่าคงตัว ต่อไปข้างบนลบข้างล่างบวก ลิมิตของเศษ 1 ส่วน n กำลัง 2 เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเป็นเท่าไหร่คะทุกคน 0 จำได้หรือเปล่าทำไมเป็น 0 ตามใครนะคะทุกคน ตามทฤษฎีบท 1 นะคะข้อนี้ ตรงนี้คือตามทฤษฎีบท 1 ที่บอกว่าไงนะ r เป็นจำนวนจริงบวกแล้วจะได้ว่าลิมิตของเศษ 1 ส่วน n กำลัง r เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเท่ากับ 0 ดังนั้นก็เลยเป็น 0 เรียบร้อย และทำนองเดียวกับตรงนี้ก็มีค่าเป็น 0 เช่นเดียวกัน มีคนสงสัยทำไมเป็น 0 เพราะเรารู้ว่าลิมิตตรงนี้จัดใหม่เป็นเท่าไหร่นะ 17 คูณเศษ 1 ส่วน n กำลัง 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับ 17 เรามีทฤษฎีบท 3 ข้อ 2 ที่บอกว่าลิมิตของ c คูณลำดับ an เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเท่ากับ c คูณด้วยลิมิตของลำดับ an เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้น 17 เราก็เป็นไงนะคะ มาเป็นแบบนี้ และก็รู้แล้วว่าตัวข้างหลังจะมีค่าเป็น 0 ตามทฤษฎีบท 1 ตรงนี้เลยค่ะทุกคน ทันนะคะทุกคน เมื่อทันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้คำตอบเป็น 3 ลบด้วย 0 เป็น 3 5 บวกด้วย 0 เป็น 5 ก็เป็นไงนะคะทุกคน ลิมิตของลำดับนี้มีค่าเป็นเศษ 3 ส่วนที่ 5 สำหรับวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจในการเรียนรู้ แล้วเจอกันนะคะทุกคน อย่าลืมท่องทฤษฎีบท 3 ทั้ง 6 ข้อนะคะ ก่อนจะใช้ก็ต้องสังเกตก่อนว่าใส่ลิมิตเข้าไปแล้วหาค่าได้หรือเปล่านะคะทุกคน แล้วเจอกัน see you.